ผู้สมัครสสภาคใต้ของพรรคเพื่อไทยก็ร่วมกันแถลงข่าวตำหนินายสมชัยศรีสุทธิยากร กกต.ที่ออกมาให้ข่าวเท็จอยู่ตลอดเวลาเรื่อง ยี่สิบแปด เขตภาคใต้ไม่มีผู้สมัครนะคะ แล้วก็เตรียมที่จะยื่นเอาผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ผู้สมัครสสภาคใต้ทั้ง ยี่สิบแปด เขตพรรคเพื่อไทยนำโดยนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกแถลงข่าวกรณีที่นายสมชัยศรีสุทธิยากร กรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ด้านบริหารจากการเลือกตั้งออกมาให้ข่าวอย่างต่อเนื่องว่าไม่มีผู้สมัคร ยี่สิบแปด เขตภาคใต้ทำให้มีปัญหาในการเลือกตั้งนั้น เห็นว่านายสมชัยกำลังแสดงพฤติกรรมโกหกและหลอกลวงประชาชนรายวัน ทั้งที่มีผู้สมัครแต่ไม่สามารถดำเนินการได้ เพราะถูกขัดขวางโดยม็อบประชาธิปัตย์อีกทั้งในวันที่มีการรับสมัครกลับไม่มีเจ้าหน้าที่กกต.มาดำเนินการรับสมัคร และไม่ใส่ใจการรับสมัครของสสเหมือนเจ้าหน้าที่กกต.รู้เห็นเป็นใจกับม็อบประชาธิปัตย์โดยเตรียมนำเอกสารการแจ้งความเข้ายื่นกกต.ด้วย หากกกต.ไม่ดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่ขัดขวางกระบวนการเลือกตั้ง ก็จะดำเนินการเอาผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
เจ้าหน้าที่กกต.ไม่ได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ของบ้านเมืองเพื่อ เข้าไปดูแล สถานที่รับสมัคร หรือดำเนินคดีกับผู้ ขัดขวางการรับสมัคร ไม่เคยแจ้งความไม่เคยดำเนินคดีกับแกนนำเลยมิหนำซ้ำตอนเย็นๆเนี่ยเจ้าหน้าที่กกต.เขตไปนั่ง ดื่มคะดื่มเหล้าทานอาหารกับพวกกกปสด้วยซ้ำ ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำของกกต.เขตและกกต.กลางเนี่ยแทนที่จะย้ายที่สมัคร หรือ ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่บ้านเมืองฝ่ายความมั่นคงไปดูแล สถานที่รับสมัครให้พวกเราเข้าไปก็เรียบร้อย ก็ไม่ดำเนินการอะไรสักอย่างเดียว ฉะนั้นที่นายสมชัยสุทธิยากรออกมาพูดว่าไม่มีผู้สมัครก็เลยไม่เป็นความจริง
ขณะที่นายทนายเสือธนพลสุขปานผู้สมัครสสภาคใต้พรรคเพื่อไทยเห็นนะคะว่ากกต.ชุดปัจจุบันทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากโดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ที่ไม่สามารถทำการรับสมัครได้แต่แท้จริงแล้วกกต.มีอำนาจตามมาตรา สองร้อยสามสิบห้า และมาตรา สองร้อยสามสิบหก ที่สามารถออกประกาศเป็นกฎหมายการเลือกตั้งในส่วนที่มีปัญหาโดยไม่จำเป็นออกเป็นพระราชกฤษฎีกาแต่กกต.ทำทุกอย่างให้ผิดเพี้ยนไปจากร่างกฎหมายและอาศัยความคิดเห็นชี้นำประชาชนซึ่งหากไม่สามารถดำเนินการได้ตามกฎหมายแล้วกกต.ก็ควรแสดงท่าทีรับผิดชอบด้วยการลาออกค่ะ